คลิปนี้จะมาบอกวิธีเย็บรองเท้าบาจาตามสีครับ นี่นะมันเป็นรองเท้าบาจา นี่ก็เพิ่งซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่นี่มานะครับ มาตรงนี้มาอ้อมมาทำตามสีไปเลยนะครับ ก็เย็บไปเรื่อยๆนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะด้านส้นมันเป็นสีดำแล้วก็ใช้สีดำเย็บ เสร็จแล้วมันจะได้กลมกลืนกันครับ เย็บไปเรื่อยๆนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ความที่ห่างก็ ไม่ถึงเซนนะครับ ถ้าอย่างห่างกันไม่เกินเซนก็แล้วกันนะครับ สำหรับมือใหม่นี่ก็คงจะกะไม่ค่อยถูกกับที่บ้างห่างบ้างก็เป็นได้นะครับ สำหรับช่างมือเก่าแล้วเขาก็ กะรู้เลยครับว่าประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ มันจะขนาดนั้นมันพอดีนะครับ ถ้าเย็บไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะด้านหลัง เย็บไปเรื่อยๆนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ เป็นรองเท้าบาจา ซึ่งรองเท้าประเภทนี้มันไม่ค่อยทนแล้วครับ พอโดนแดดโดนร้อนๆมากๆกาวมันก็ละลายหมด มันอยู่ได้ไม่นาน ต้องมาเย็บอย่างนี้ถึงจะดีครับครับ ตอนนี้ สุดของมันแล้วนะครับ สุดที่ดำนั้นเราก็มามัดนะครับ มัดเข้าไป มัดอย่างนี้นะครับสองรอบแล้วก็ดึงเส้นนอกออกเข้าไป พอเสร็จแล้วอย่างนี้นะครับเราก็มาตัดออก ตัดเส้นในนะครับ เส้นในอย่างเดียว เส้นนอกเอาไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใช้ด้ายสีเทานะครับ เบอร์15ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ มัดปมอย่างนี้นะครับ นะครับ มัดปมอย่างนี้นะครับ มัดปมอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ แทงรูเดิมนี่นะครับ แทงรูเดิมนี่นะครับ แล้วทะลุฝั่งนี้นะครับ ทะลุฝั่งนี้ เสร็จแล้วเราก็คล้องด้ายเข้าไป ใช้ด้ายเบอร์15นะครับนี่นะครับ เราดึงค่อยๆดึงนะครับ ถ้าดึงแรงเดี๋ยวมันทะลุ พอดึงเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เริ่มเย็บแล้วนะครับ มันจะได้แบ่งสีกันนะครับ จะเรียกว่าเย็บตามสี ข้างในเป็นสีเทาเราก็เย็บไป ตามสีเทาไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ สีเทา เย็บไปเรื่อยๆนี่นะครับ รองเท้าเย็บตามสี ใช้ได้เบอร์15เย็บตรงขอบ เย็บไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ นี่นะครับข้างในมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ข้างนอกมันจะมีร่องอยู่แล้วนะครับเพราะเราต้องเซาะร่องก่อนนะครับนี่นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับเซาะร่องไปเรื่อยๆอันนี้เราก็เย็บตามมันเนียนไปเรื่อยๆนะครับ นะครับเย็บตามขอบไปเรื่อยๆ ให้ได้สีเทา ตามสีของรองเท้าเลยครับ ตอนนี้เราก็เย็บมาถึงหัวนี่แล้วนะครับ จะเย็บตามร่องไปเรื่อยๆนะครับ เย็บตรงร่องไปเรื่อยๆถึงหัวมันแล้ว ความที่ห่างไม่ถึงเซน ออกมาจะได้สวยๆ เป็นอย่างนี้นะครับ เย็บไปเรื่อยๆถึงหัวแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใกล้ จะเสร็จแล้วนะครับ อีกไม่กี่เข็ม ข้างในใช้สีเทาข้างนอกใช้สีดำ เย็บตามสี ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เป็นรองเท้ายี่ห้อบาจา อีก2 เข็มก็ได้แล้ว เข็มสุดท้าย เข็มสุดท้ายแล้วก็มัด ดึงเข้าไป มัดก็ดึง มัดเส้นตึง ตามเคย นี่นะ เสร็จแล้วก็ดึงเส้นนอกเข้าไป แค่นี้ก็เสร็จนะครับตัดได้ออก ตัดได้ออก ที่เสร็จที่มันโผล่เราก็กดเข้าไปครับ เสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเสร็จทั้งสองข้างเลยนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับยี่ห้อบาจานะครับ นี่นะครับบาจา เย็บเข้าไปข้างในเป็นลักษณะนี้นะครับ ตรงหัวก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะนี้ดูนะครับ ดูเป็นลักษณะนี้นะครับ เหมือนกันนะครับข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ พอเราซ่อนร่องด้านข้างไว้ก่อนนะครับนี่นะฮะ เย็บก็จะเป็นลักษณะนี้ ด้านหลังก็จะเป็นสีดำตามสีข้างในก็เป็นสีเทานะครับนี่เป็นอย่างนี้ฮะ เนี่ยสำหรับช่างมือใหม่ดูได้เลยนะครับ เนี่ยเวลาเย็บลูกค้าจะได้ถูกใจจะได้ติดใจจะได้มาอุดหนุนบ่อยๆบ่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ดูแล้วถ้าถูกใจ และเป็นประโยชน์กับท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม